มากันที่พี่ติ๊กกัญญารัตน์กันบ้างดีกว่านะคะด้วยความที่ว่าเธอเนี่ยตอนนี้มีคนไปเจอแล้วก็หุ่นเนี่ยจะเห็นว่าอวบขึ้น
ครับ
ก็เลยมีคนทักบ่อยมากเจ้าตัวบอกว่าไม่แคร์ใครจะว่าฉันอ้วนฉันก็ไม่แคร์
ครับ
คือผู้หญิงกับความอ้วนเนี่ยนะต้องบอกก่อนว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมาในชีวิตจริงมากๆคือปัญหานี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับคุณติ๊กกัญญารัตน์แล้วนะคะเธอบอกเลยว่าเธอเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กมากๆเพราะเธอยังยิ้มได้ค่ะแม้จะอวบอ้วนขึ้นจากแต่ก่อนเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นพิธีกรรายการท่องเที่ยวอย่างเซฮายที่จะต้องตระเวนชิมของอร่อยแต่ละเมืองที่ไปเยือนแม้จะถูกหลายคนทักว่าอ้วนขึ้นเธอก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าอาหารรสเลิศที่อยู่ตรงหน้าทำให้เธอเนี่ยยอมแลกนะคะกับน้ำหนักที่มากขึ้นค่ะ
เดินทางบ่อย ก็อาหารอร่อยค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเพราะมี baby fat ตลอดเวลาค่ะ <laughs> เราก็มีความสุขเพราะว่าเราเลือกที่เราเป็นแบบนี้เพราะติ๊กมีความรู้สึกว่า ติ๊กได้เปิดโลกทัศน์ที่กว้างแล้วติ๊กไปถึงที่นั่นแล้วติ๊กจะมานั่งไม่ชิมอดไปเพื่ออะไรณวันนี้ติ๊กมีฟันได้ทานของอร่อยติ๊กได้มีขาที่เดินทางท่องเที่ยวซึ่งวันหนึ่งยามแก่ติ๊กต้องปล่อยตัวแล้วติ๊กต้องมานั่งแบบว่าฉันอยากกินแต่ฉันไม่อยากมันกระเพาะมันอิ่มมันไม่มีความอยากกินเดี๋ยวเบาหวานจะกิน ติ๊กมีความรู้สึกว่าณวันนี้ที่เรามีความสุขกับการที่เติมเต็มชีวิตของเรากับการท่องเที่ยวติ๊กเชื่อมั่นว่าหลายๆคนเวลาท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องมีน้ำหนักที่เติมเต็มกลับมาทุกคนติ๊กต้องเดินทางทุกเดือนและเพราะฉะนั้นการ control อาจจะยากติ๊กก็เลยบอกมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขที่เราเป็นแบบนี้คนเรารักษาสุขภาพได้แต่ว่าอย่าไปแบบว่าซีเรียสกับการที่จะต้องไป อาเจียนออกทานแล้วอาเจียนออกไปกินยาลดความอ้วน
มันกระทบถึงการออกหน้ากล้องของเราไหมครับ
ก็ มีไหมมันก็คงมีบ้างนะคะก็ติ๊กก็ต้องยอมรับการติ
แล้วอย่างไงพี่ติ๊กต้องมีแบบว่าไปออกกำลังกายบ้างหรือเข้าคอร์สอะไรบ้าง
ก็ถ้ามีเวลาก็ทำบ้างแต่ว่าต้องยอมรับว่าไม่สม่ำเสมอติ๊กก็ใช้การเดิน energy ของติ๊กเนี่ยเยอะมากถ้าพวกคุณได้มาจับขาจะรู้ว่ามันคือเนื้อล้วนๆกล้ามเนื้อล้วนๆค่ะ
แต่จริงๆอยากจะบอกเลยว่าเป็นคนที่หน้าสวยเป๊ะมากไง
ใช่ใช่
คือถ้าผอมอาจจะไม่เป๊ะเท่านี้ดูหน้านี่แบบว่าราศีจับ
อิ่มอิ่ม
อ๋อ ถูกแล้วเรารู้สึกเราอิจฉานะเราเคยทำรายการท่องเที่ยวนะเราก็รู้เลยว่าแบบเฮ้ยการได้ไปกินการได้ไปเห็นการได้แบบเนื้อมันใช่อ่ะ
มันฟินนะ
พัดลองมา
พัดได้ทำอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันจะไปกินอาหารเกาหลีญี่ปุ่นต่างๆและเอเชียต่างๆโอ้โหรู้สึกว่า
อ๋อ
มันควรจะกินให้หมดจานแต่บางทีก็โอ้ยสงสารตอนที่เราต้องไป
ใช่ไหม
burn ออก
ถูกนั่นน่ะสิ <laughs> ไม่เป็นไรมีความสุขนะคะต้องบอกเลยว่าไม่ได้หนักหัวใคร
ใช่แล้ว